เบิ่งบรรยากาศโดยรอบกันต่อครับพี่น้อง ยกระดับมุ่งหน้าสู่บางกะปิ อัปเดตล่าสุดครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งความคืบหน้าการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีส้ม สะพานลอยพี่น้องเพิ่น สถานี ขึ้นลงเพิ่นสร้างได้หลายเลยพี่น้อง แจมแจมครับ ขอบคุณสายสีส้มครับ เร่งสร้างเร่งขึ้นพื้นที่ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ได้ใช้การจราจร เร็วพี่น้องเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณได้หลายครับรอฟอมอสายสีส้ม สถานีรามสิบสอง อัปเดตล่าสุดครับอัมพร สว่างแดนดิน รอติดรถไฟฟ้าสายสีส้มพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบครับ ล่าสุดวันศุกร์ครับสายสีส้ม งามบ่พี่น้อง ได้หลายครับได้หลาย การก่อสร้าง สถานีเพิ่นแจมแจมพี่น้องแจม สวยงามครับ รอฟม รูปแบบสถานีรามสิบสอง อยู่ปากซอยรามสิบเจ็ด ฟังขาออกครับพี่น้อง ด้านหน้าผมตรงข้าม ฟังขาเข่าครับ สายสีส้ม ล่าสุดวันศุกร์พี่น้องอัมพร สว่างแดนดินครับ ตามตามกันครับ อัปเดตการก่อสร้างสายสีส้มพี่น้อง แจมครับแจม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อัมพร สว่างแดนดินครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับพี่น้อง เมื่อนี้อัมพรสิพามาอัปเดต สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มเมื่อครับ วันศุกร์แล้วพี่น้อง ศุกร์แล้ว พรสว่างแดนดินครับอัปเดตการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีรามคำแหงสิบสองล่าสุดครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบรวันศุกร์วันศุกร์แบบพี่น้อง ว่าการก่อสร้างสิเป็นจังไดครับ สถานีรามคำแหงร้อยสิบ ร้อยสถานีรามคำแหงสิบสองพี่น้อง ขอบคุณเลยนะครับการกดไลค์กดแชร์ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้างเดอะมอลล์เดอะมอลล์รามพี่น้อง เบิ่งการจราจร การจราจรครับสบายสบายครับวันศุกร์ครับเมื่อเนี่ย ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อนเก่าให้กำลังใจโดน เพื่อนไม่ฝากคอมเมนต์ไว้พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็น สะพานลอยครับ สะพานลอยสั่งชั่วข้าว เชื่อมกับห้างเดอะมอลล์รามคำแหงพี่น้อง ฟังคุณ จะเป็นขาออกครับ สถานีใต้ดิน เข้าครับพี่น้อง อยู่รามคำแหงซอยสิบเจ็ดพี่น้อง อัปเดตการก่อสร้าง ว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้ว สะพานยกระดับเพิ่นก็เปิดใช้เลยเด้อพี่น้องเนี่ย ยกระดับมุ่งหน้าสู่สี่แยกรามคำแหง สบายๆครับ ขึ้นพื้นที่ได้หลายเลยพี่น้อง แล่นสบายเลยพุ่น ไป คุณขึ้นยกระดับครับมุ่งหน้าไปบางกะปิพี่น้อง ส่วนด้านนู้นจะมาจากมหาลัยรามพี่น้อง มหาลัยรามคำแหง มุ่งหน้าสู่ สี่แยกรามคำแหงพี่น้อง เดี๋ยวข้ามไปเบิ่ง ฟุตบาทว่าเพิ่นขึ้นพื้นที่ปานใดแล้ว ขอบคุณรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีไปเบิ่งนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสะพานลอยครับพี่น้อง เพิ่นก็เริ่ม เฮ็ดใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง สะพานลอยข้ามไป ห้างเดอะมอลล์รามคำแหงพี่น้อง ฟุตบาทเพิ่นก็ขึ้นได้แล้วล่ะพี่น้องเห็นปะ เพิ่นจะขึ้นพื้นที่ฟุตบาทให้หลายที่สุดพี่น้อง ไปครับ อัมพรพายางเบิง การก่อสร้างเพิ่น ป้ายรถเมล์อะ เรียบร้อยพี่น้อง ฟุตบาทเพิ่นก็สร้างได้หลายครับ ปรับปรุง เรียบร้อยพี่น้อง เดิน เดินได้สบายๆแล้วครับก็เกะกะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อพ่อสว่างแดนดิน อัปเดตครับวันศุกร์ครับเมื่อเนี่ย สถานีรามคำแหงสิบสอง รถสายสีส้มครับ มุ่งหน้าพระรามเก้าเลี้ยว ซ้ายเข้าสู่ถนนรามคำแหง อันนี้จะเป็นยกระดับรามคำแหงพี่น้อง มุ่งหน้า สี่แยกรามคำแหงตัดพระรามเก้า เห็นบ่ครับ บรรยากาศโดยรอบพี่น้อง สถานสถานี รามคำแหงสิบสองครับ การจราจรก็สะดวกสบายพี่น้อง โล่งๆครับ บรรยากาศ ชิวๆเลยพี่น้อง ชิวๆรามสิบสองจะมีหมองขึ้นอยู่สองจุดนะครับหน้าเดอะมอลล์ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์ สองจุด หลักกาอยู่ รามคำแหงสิบสาม กับรามคำแหงสิบครับ อยู่ตรงข้ามกันพี่น้อง สองสถานีเป็นสี่สถานี ขึ้นลง ค้อนผ้าอัปเดตการก่อสร้างครับ รถไฟฟ้าสายสีส้ม ไปเบิ่งกันต่อพี่น้องว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วบรรยากาศโดยรอบครับ เพิ่นขึ้นพื้นที่การจราจรได้หลายก็ สะดวกสบายแหละพี่น้อง สะดวกสบายเบื้องทางเท้าพี่น้อง ทางเท้า นั่นน่าจะเป็นยกระดับครับ มุ่งหน้าสู่ สี่แยกรามคำแหงพี่น้อง การจราจรมันสุกขาเข่ากับโล่งๆพี่น้องสบายๆตั้งแต่เพิ่นขึ้นพื้นที่นี่ก็ การจราจรก็สะดวกสบายครับพี่น้อง ฟุตบาทเพิ่นก็ปู กระบงกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง การก่อสร้างก่อนหน้านี้อาจจะ บ่สะดวกสบายเพราะปานใดแต่ตอนนี้เพิ่น ขึ้นพื้นที่ให้แล้วพี่น้อง ขึ้นพื้นที่ให้สะดวกสบาย ทางเขา รามคำแหงสิบห้า ขาออกครับ อันนี้ฟุตบาทพี่น้องเห็นปะ ทางยางฟุตบาทกัน สบายเลยพี่น้องขึ้นพื้นที่ได้หลายครับฟุตบาท ขอบคุณรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ รอฟม ด้านหน้าจะเป็นสะพาน เขาเดอะมอลล์บางกะปิพี่น้อง เขาเดอะมอลล์บางกะปิเพิ่น รถไฟฟ้าเพิ่นสร้างให้ครับ มาอัปเดตยางเมืองการก่อสร้างครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งปรับปรุงทางเท้าครับ เพิ่นก็เร่ง ยกระดับครับ มุ่งสู่บางกะปิพี่น้อง สร้างได้หลายอยู่ครับ สถานีรามคำแหงสิบสอง รูปแบบสถานีรามสิบสอง อยู่ปากซอยรามสิบเจ็ด ฟังขาออกครับพี่น้อง ด้านหน้าผมตรงข้าม ฟังขาเข่าครับ สายสีส้ม ล่าสุดวันศุกร์พี่น้องอัมพรสว่างแดนดินครับ ตามตามกันครับ อัปเดตการก่อสร้างสายสีส้มพี่น้อง แจมครับแจม ล่าสุดวันศุกร์ครับสายสีส้ม งามบ่พี่น้อง ได้หลายครับได้หลาย การก่อสร้างสถานีเพิ่นแจมแจมพี่น้องแจม สวยงามครับ รอฟม เบิ่งบรรยากาศโดยรอบกันต่อครับพี่น้อง ยกระดับมุ่งหน้าสู่บางกะปิ อัปเดตล่าสุดครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งความคืบหน้าการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีส้ม สะพานลอยพี่น้องเพิ่น สถานี ขึ้นลงเพิ่นสร้างได้หลายเลยพี่น้อง แจมแจมครับ ขอบคุณสายสีส้มครับ เร่งสร้างเร่งขึ้นพื้นที่ให้ผู้ใส่รถใส่ถนน ได้ใส่การจราจร เร็วพี่น้องเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณได้หลายครับรอฟอมอสายสีส้ม สถานีรามสิบสอง อัปเดตล่าสุดครับอัมพรสว่างแดนดิน รถติดรถไฟฟ้าสายสีส้มพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบครับ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้อง พ่อสว่างแดนดินขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพระเบื้องการอัปเดตกันก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีส้มครับ สถานีรามคำแหงสิบสอง อยู่หน้าเดอะมอลล์รามคำแหงพี่น้อง อัปเดตล่าสุดให้เบิ่ง ว่าการก่อสร้างบนอไซเพิ่นขึ้นพื้นที่การจราจรทางเท้าฮอดไซแล้ว อภรขอบคุณหลายๆครับ <coughs> ทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สามย่านมิตรทาวน์ ออฟฟิศพรีเมียมแก้วโพสมัง เดี๋ยวเขาสิหาบ่มีงานเฮ็ด แก้วพี่น้องแก้วเที่ยวห้าง